สวัสดีค่ะนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ คุณครูชื่อนางดรุณลักษณ์เบญจมังคลาลักษณ์นะคะ หรือครูนิวนะคะ เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แล้วก็สอนวิชาภาษาไทยห้อง 6/1 และก็ 6/3 นะคะ ไปเจอกันตอนเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูเอนะคะ วารุณีจันพรค่ะ คุณครูสอนการงานอาชีพนะคะ ครูสอนทั้ง 8 ห้องเลยนะคะ วันนี้มาแนะนำตัวในวิดีโอนี้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในออนไลน์สดและในห้องเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทวีวงศ์เกตงามนะครับ ชื่อเล่นชื่อครูสิบนะครับ สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ในวิชาสังคมศึกษาและวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ห้องที่สอนนะครับคือห้อง6/1ถึง6/4นะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูพัชรพันธ์ปัญญาบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูจูจีค่ะ เป็นครูประจำชั้นป .6/2 สอนวิชา Writing ห้อง 2 ห้อง 4 ห้อง 5 และวิชาภาษาอังกฤษห้อง 7 ค่ะ แล้วเจอกัน
สวัสดีครับเด็กๆ ครูเบิร์ตนะครับ นายพรัตน์พัชรชาติเจริญนะครับ เป็นครูคู่ชั้นอยู่ที่ป .6/2 นะครับ และเป็นครูสอนภาษาไทยนะครับ แล้วยังไงก็เดี๋ยวเจอกันเปิดเทอมนะครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูนิสรามหิทธิ ชื่อเล่นครูนิกกี้ค่ะ คุณครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่6/2/4/5และ/7ค่ะ คุณครูเป็นครูประจำชั้นป .6/5 นะคะ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครูชื่อคุณครูภัทรวรรณบุญพิทักษ์นะคะ ชื่อเล่นครูไหมค่ะ เป็นประจำชั้นอยู่ป .6/3 นะคะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ห้องป .6/2 และป .6/3 นะคะ แล้วพบกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูเก๋ค่ะ ครูสุภาวดีแสนกินะคะ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/4ค่ะ และสอนวิชาภาษาไทยห้อง 4 ห้อง 5 และห้อง 8 ค่ะ เจอกันอีกทีตอนเปิดเทอมและเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีครับเด็กๆ ครูชื่อครูต้านะครับ จากตุลวิทย์ทรงทัพมอน สอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ห้องป 6/4 6/6 และ 6/7 นะครับ เดี๋ยวเจอกันเปิดเทอมนะครับ
สวัสดีค่ะ ครูชื่อรุวดามาลาอีหรือครูดานะคะ ประจำชั้นป .6/5 ค่ะ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ห้อง 1 ห้อง 4 ห้อง 5 แล้วก็ห้อง 8 ค่ะ เจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ครูเจนค่ะ ครูณภัสนันท์นินหอมนะคะ ครูประจำชั้นป .6/5 ครูสอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ห้องป 6/1 6/5 และ 6/8 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ คุณครูวลัยพันธ์เมคียานนท์นะคะ ประจำชั้นป .6/6 สอนวิชาเทคโนโลยีห้อง 6/1 6/5 6/6 และ 6/7 แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีครับ คุณครูชื่อครูอธิภูลาแก้ว ชื่อเล่นชื่อครูเก่งนะครับ สอนวิชาภาษาอังกฤษนะครับสำหรับที่จะได้เจอกับคุณครูนะครับ ห้อง MEP จะเป็นห้อง 1 ห้อง 3 และห้อง 6 นะครับ แล้วก็ห้องปกติจะเป็นห้อง 8 นะครับ ส่วนในออนไลน์นะครับ ก็เราจะเจอกันเฉพาะห้อง 7 กับ 8 เท่านั้นห้องปกติครับ แล้วเจอกันออนไลน์ครับ
สวัสดีครับเด็กๆชั้นป .6 ทุกๆคนนะครับ คุณครูชื่อคุณครูเจษฎาสังทองนะครับ สอนสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1 ถึง 6/8 และเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6/7 เปิดเทอมเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูเสาวลักษณ์ทรงกฎนะคะ เป็นประจำชั้นห้องป .6/7 สอนวิชาภาษาจีนห้องป .6/1 ถึงป .6/8 ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูมัทธานิดาจันทรศรีนะคะ ชื่อเล่นคุณครูเอะค่ะ คุณครูสอนวิชาเทคโนโลยีชั้นป .6/2 ป .6/3 ป .6/4 และป .6/8 ประจำชั้นห้องป .6/8 แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน คุณครูชื่อกันศินีโรจน์คิดดี หรือครูกันนะคะ เป็นครูประจำชั้นป .6/8 สอนในวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ ห้องป .6/5 ถึงป .6/8 นะคะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูมีชื่อว่าคุณครูพิษณีนาเพชรนะคะ หรือที่เด็กๆรู้จักกันก็คือครูตาล ครูตาลสอนวิชานาฏศิลป์นะคะ เทอมนี้เราจะได้เจอกันทุกห้องเลยนะคะป .6 ทั้ง 8 ห้อง ที่คุณครูปิดหน้าผากแบบนี้เพราะคุณครูมีแผลเลยไม่อยากให้เด็กๆเห็นนะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อน้ำฝนพิทักษ์โรจนกุลค่ะ หรือคุณครูฝน ปีนี้สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ห้องป .6/1 ถึงป .6/4 และสอนวิชาชุมนุมเทเบิลเทนนิสค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อครูแตงโมนะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวคุณัญญาวาเรรักษ์ค่ะ สอนวิชาศิลปะ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่6/1จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6/8เราพบกันในวิชาเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อนางสาวโชติกาเอี่ยมมีทรัพย์ค่ะ หรือว่าครูเพียวนะคะ ครูสอนในวิชาการงานอาชีพห้อง1ถึงห้อง8ค่ะ เจอกันเร็วๆนี้นะคะเด็กๆ